Yeah, let's go.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jabchay Tv วันนี้เราขอเสนอ จอมโหดกระทะเหล็ก เชิญรับชมได้ครับ
ตอนที่ 68 อุ่นเครื่องมรสุม ให้ตายสิฉันตะเกลียดเจ้านั่นจริงๆเลย ต่ำช้าที่สุด ถ้ามันแพ้ได้ก็ดีสินะ โชคดีที่การแข่งขันทั่วประเทศครั้งก่อนเจ้านั่นได้แค่ที่สองอะนะ ใช่ ถ้าคนแบบนั้นชนะเลิศแล้วล่ะก็ พวกเราคงถูกแม้กระทั่งพ่อครัวธรรมดามองอย่างเหยียดหยามแน่ๆเลย เจ้าเบือกนั่นอากิยามะจางแห่งร้านโกบังโจ วันนี้ต้องให้โกเงียวไคของร้านชินคิโรชนะมันให้ได้ ใช่เลย เฮ้เฮ้
<laughs> ทุกคนที่มางานนี้มีแต่คนที่เกลียดเจ้าอากิยามะทั้งนั้น ฉันคิดถูกจริงๆที่ส่งบัตรเชิญไปให้กับร้านที่เคยแพ้อากิยามะในการแข่งขันครั้งก่อน นี่โกเงียว ทุกอย่างพร้อมสมบูรณ์แล้ว ที่เหลือก็แค่แกชนะเท่านั้นละ <laughs> ถ้าโกเงียวชนะแล้วก็ ฉันจะสามารถเป็นใหญ่ในฐานะราชาคนใหม่ของวงการอาหารจีนได้ สำหรับร้านโกบังโจแล้ว เจ้าหนูอากิยามะก็คือมะเร็งร้าย ถ้ายุแย่สักหน่อยก็ต้องมีเรื่องกันทันทีแน่ แค่จัดการอากิยามะคนเดียวร้านโกบังโจก็จะตกอันดับจากการเป็นสุดยอดของอาหารจีน มันช่างง่ายได้อะไรแบบนี้ เบ่งได้เลยนะโกเงียว <laughs> เอ๊ะ ไงโอทานิโกเงียว เข้ามาสักทีเซ่อย่ายืนเกะกะนี่มันห้องพักที่ใช้ร่วมกันนะ เชอะอะไรกันมันมาแล้วเหรอ เบนหน้าฉันออกไปข้างหน้าดีกว่า อากิยามะจังเราเพิ่งจะได้เจอกันจริงๆก็ครั้งนี้แหละนะยินดีที่ได้รู้จัก โกเงียวไค ผู้ผดุงคุณธรรมฉายาเซียนโกเงียวเหรอ ฉันไม่แพ้หรอก อาหารน่ะคือการดวล อาหารของฉันจะไม่แพ้วันนี้ฉันต้องชนะแกแน่ <laughs> ไม่มีทางหรอกเพราะนายน่ะจะแพ้ อาหารน่ะคือความรู้สึกต่างหากล่ะความรู้สึกของหยินและหยางที่ควบคุมตามธาตุห้า นั่นคือโกเงียวเซนของฉันละ คำพูดที่ว่าอาหารคือการดวลน่ะนะดูสง่าผ่าเผยดีอยู่หรอก แต่คนที่ไม่รู้จักความรู้สึกไม่มีทางชนะหรอกนะ <laughs> มีอารมณ์ขึ้นมาแล้วเหรอ แบบนี้น่ะไม่มีทางทำอาหารชั้นยอดได้นะ ฉันจะไปตั้งเครื่องหอมระงับความรู้สึกของหยาง เพื่อทำให้เลือดที่พุ่งพล่านสงบลงนะ
เฮ้โกเงียว แกทำอะไรนะ
<laughs> น่าเสียดายจัง ถ้าสูดควันนานอีกหน่อยแล้วล่ะก็ คงทำให้สูญเสียการรับรู้รสได้เลยแท้ๆ กระจอกกว่าที่คิดซะอีก ติดกับเครื่องหอมแมนเดรสที่ฉันปรุงขึ้นซะแล้วสินะ การต่อสู้ครั้งนี้น่ะ ไม่จำเป็นต้องยุติต่อหน้าทุกคนหรอก แมนเดรสพืชมีพิษตระกูลมะเขือ ซึ่งกล่าวกันว่ารากของมันทำให้เกิดอาการประสาทหลอน และจะร้องตะโกนเมื่อขาดมัน ในอดีตเคยใช้เป็นยาลอบสังหารและขับไล่ผีร้าย มีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าแมนดราโกรา
ไอ้ขี้ขลาดตาขาว
ขี้ขลาดเหรอ <laughs> ไม่ใช่หรอก นี่นะเรียกว่าวิธีการที่มีประสิทธิภาพสูงสุดต่างหากล่ะ ชนะโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยเลยจริงไหม
อาจารย์โกเงียวครับ นี่เป็นกระเป๋าของอาจารย์ใช่ไหมครับ ทำไมวางอยู่ข้างนอกล่ะครับ
ข้างนอกเหรอ ฉันบอกทีมงานว่าให้ขนเข้ามาไว้ที่นี่แล้วนี่นะ ฮะ อะไรกันเนี่ย มีดสำคัญของฉัน ทำไมกลายเป็นสนิมหมดเลย ฝีมือแกเหรอ อากิยามะจาง ระหว่างที่ฉันไม่อยู่ แกคงจะใช้กรดเกลือ หรืออะไรสักอย่างเทใส่มีดของฉันสินะ แต่สำหรับพ่อครัวแล้ว มีดเปรียบเสมือนแขนขวา ถ้ามีดถูกทำลาย ก็เหมือนเสียแขนขวาไป
<laughs> การทำร้ายความรู้สึกสู้ของแกนะ ก็เป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเหมือนกัน ดาบนั้นคืนสนองยังไงล่ะ
<laughs> ท่าทางการแข่งขันนี้จะเป็นการแข่งขันที่โสโครกแล้วนะ
คงจะใช่ ผู้ชมทั่วประเทศครับ ขออภัยที่ให้รอนาน บัดนี้ศึกระหว่างโกเงียวไข่ หัวหน้าพ่อครัวแห่งร้านชินชิโร่ กับอากิยามะจาง พ่อครัวแห่งร้านโกบังโจ สวรรค์กับนรก ศึกประลองอาหารแห่งฤดูร้อนจะเริ่มขึ้นแล้วครับ บุรุษผู้รู้ซึ้งความเป็นจริงทั้งมวล บุรุษผู้ใช้หยินหยางธาตุห้า ใครเป็นคนส่งเขาลงมาบนพื้นพิภพนะ โกเงียวไข่ หัวหน้าพ่อครัวแห่งร้านชินชิโร่ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเซียนโกเงียวเข้าสู่สนามแล้วครับ
เบ่งเข้าไว้โกเงียว นี่เป็นการต่อสู้ครั้งสำคัญที่จะพาแกกับฉันขึ้นสู่จุดสูงสุด
เฮ้ พยายามเข้าหน้าโกเงียว
จัดการเจ้าหนูอากิยามะเลย
ใช่ ช่วยทีนะ และต่อไปคืออวตารของปีศาจร้าย ตัวแทนแห่งความพินาศ วิญญาณบาป และอีกสารพัดที่ไม่สามารถบรรยายความชั่วร้ายเป็นคำพูดได้ เขาคืออากิยามะจางแห่งร้านโกบังโจ เอ๋ ไปไหนแล้วล่ะ
ฉันได้ยินนะ ใครคืออวตารของปีศาจร้ายกัน ไอ้โคศกสามหาว แกอยากถูกดึงลงนรกด้วยเหรอ
<laughs> อากิยามะ ทำไมอยู่ตรงนั้นล่ะ ตั้งแต่เมื่อไรกันเนี่ย อะไรกันแต่งตัวแบบนั้น ยังกับปีศาจเลย ฮ่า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  โน่นมันชุดสีดำทะมึนกับตัวหนังสือสีแดงเหมือนเลือด น่าขนลุก ไม่ว่าจะเป็นเทวดาหรือพวกผดุงคุณธรรมก็ช่างแต่ฉันจะไม่ยอมให้เป็นไปตามที่พวกแกคิดหรอก เริ่มการแข่งขันอันสกปรกโสมมสักที
เฮ้เฮ้รอด้วย รีบวิ่งเร็วเข้าสิ นอนตื่นสายจนมาช้าแล้วเห็นไหม นี่น่ะเหรอเพื่อน เสียงของเริ่มการแข่งขันดังแล้วนะ เร็วเข้า
ไม่มีที่นั่งเลย
ไม่เป็นไร เรามีที่นั่งจองไว้แล้ว
การแข่งขันระหว่างอากิยามะกับโกเงียวไข่กำลังจะเริ่มขึ้น เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ โปรดติดตามตอนต่อไป
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ และถ้ามีคำติชมใดๆ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt.